สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ
สวัสดีครับ
ครับทางผม PK Tactical แล้วก็
ผมครูเดี่ยวราชสีห์
วันนี้จะมา
จะ มา เทคนิคการยิงปืนแบบแม่นยำ
ครับอาจจะทำอย่างไร เดี๋ยวไปชมกันนะครับ เชิญครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเทคนิคการยิงแบบแม่นยำครับมี4ขั้นตอนเดี๋ยวมาดูกัน
ระยะกี่เมตรครับ
หลังจาก 10 เมตรครับระยะ10 เมตรครับ9 ไอดูมาตรฐานสากลครับ
ครับ
2นัดหลังจากเราบรรจุกระสุนแล้วขึ้นลำสไลด์นะครับ เสร็จแล้ว1คือการจับนะครับหรือการกริปปืน ยกหัวแม่มือขวาขึ้นก่อนนะครับสอด4นิ้วเข้าใต้กรงกายอุ้มมือเข้าไปแทน หัวแม่มือซ้ายนำหัวแม่มือขวากดตามเพื่อจะหลบคันค้างสไลด์แล้วหลบตัว safe นะครับตัวนี้เป็นปืน TZ75B 1จับ2ยกสูบลมหายใจเข้า3จัดศูนย์กั้นลมหายใจ4นิ้วเข้าโก่งไกนะครับสัมผัสไกปืนแล้วเหนี่ยวไกช้า ยิงจบนิ้วออกนอกโก่งไกลลดปืนลงนะครับ มือใหม่นะครับแนะนำยิงไปทีละนัดก่อนนะครับ มือหลุดจับใหม่นะครับ เหมือนเดิม1จับ2ยก3จัดศูนย์กั้นลมหายใจไว้4นิ้วเข้าโก่งไกแล้วเหนี่ยวไกช้านะครับศูนย์ชัดไว้ ปืนค้างสไลด์ ปลดแมกกาซีนออกปืนปลอดภัย พลิกไปทางซ้ายเพื่อเปิดช่องว่างให้เขาเห็นดูเอ้ามาดู เป้าที่ผมยิง นี่ครับวง X ขอบวง 10 2 นัด